ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบ หมดคราบมัน ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจะพูดถึงนักร้องหลายๆคนนะครับที่เกิดมาจากการผลักดันของผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนหนึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าบุคคลบุคคลนี้ทำให้เราได้รู้จักเพลงเด็กดอยใจดีทำให้เกิดน้องมายแล้วก็มีศิลปินอีกหลายหลายคนครับที่แจ้งเกิดนะครับจากการทำงานของอาจารย์ท่านนี้นั่นก็คืออาจารย์จรัญนั่นเองครับวันนี้อาจารย์จรัญป่วยครับเราจึงเชื้อเชิญสองลูกศิษย์มาร่วมอัปเดตให้ได้ทราบกันครับคุณศรีไพร สารีวงษ์และก็คุณกระต่ายขาวดาวรุ่งอยู่กับเราที่นี่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะนะคะอาจารย์จรัญ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์จรัญ สารีวงษ์ล่าสุดเดี๋ยวคงจะต้องถามกันหน่อยหนึ่ง
ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพญาพหลนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
อืม
ครับแล้วก็ต้องเจาะคอเอาน้ำออกจากจากร่างกายเพราะไตไม่ทำงาน
อืม ครับ
อาจารย์ป่วยเป็นโรคอะไรเริ่มแรกอะคะ
เริ่มแรกเดิมทีป่วยเป็นโรคเบาหวาน
อืม
เบาหวานเสร็จปุ๊บแกก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลเรื่อง
นานหรือยังฮะที่ป่วย
จริงๆถ้าป่วยเป็นเบาหวานนี่น่าจะประมาณตั้งแต่ปีสี่ห้าสี่หกมาแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่ผมมาอยู่กับเขาใหม่ๆฮะ
ปีฮะ
มาอยู่ปีสี่ห้า
ก็คืออาจารย์เนี่ยรู้ตัวว่าเป็นเบาหวาน
ครับควบควบคุมมาโดยตลอด
ก็ควบคุมอืม
แล้วก็มาปล่อยตัวเนี่ยประมาณสักปีห้าสามห้าสี่ประมาณเนี้ย
ครับ
อืม
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ดูแลแล้วก็พอระยะหลังนี่คือมันไปไปที่ไตละ
อืม
ไตเริ่มไม่ทำงานละ
ค่ะ อืม
ผิวเริ่มคล้ำเริ่มอะไรเงี้ยแล้วผมก็เพิ่งไปเยี่ยมมาล่าล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมา
ฮะ
อาทิตย์ที่สิบสาม
อืมนะ
ก็โทรหากันปกติก็นานๆโทรหาแกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วบอกอาจารย์ทำอะไรอยู่ได้ดู รายการไหมน้องเมย์เขา
น้องเมย่า
น้องเมย่าอ่า
น้องเมย่าใช่
อ่า
อืม
เมื่อก่อนอาจารย์เขาก็ทำเพลงให้ชุดหนึ่งอยู่
ครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็ ก็เขาบอกว่าเขาอยู่โรงพยาบาลผมก็เอาไปล้างแผลเหรอ
อืม
อ๋อนึกว่าไปปกติ
ไม่ไม่ได้ล้างแผล ครับ
ค่ะ
ฝนจ๋าพาพี่ลมเขารับสาย
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้อาจารย์เข้าโรงพยาบาลนะสีเป็นเกี่ยวกับ
อืม
เกี่ยวกับไต
ฮะ
เขาก็บอกอยากเห็นคนอ้วนให้มาดูนะ
อ่า
อืม
บอกงั้นผมก็พอวางหูจากอาจารย์เสร็จก็เดินทางไปที่จังหวัดกาญที่โรงพยาบาลพนมทวนตอนนั้นนะ
ครับ
อ่าเพราะอาจารย์ไปย้ายไปอยู่ใช่ไหมคะคุณกระต่ายขาวย้ายไปที่
อ่าฮะครับอยู่ที่พนมทวน
ไปทำร้านอาหารที่พนมทวน
ไปลงทวนนะ
ใช่
อ่าค่ะ
ฮะก็คือรักษาตัวแล้วก็เข้าเข้าออกโรงพยาบาลนะครับอยู่ที่กาญจนบุรีเป็นหลักๆเลย
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทำให้อาจารย์เนี่ยเรียกว่าหายไปจากวงการเลยก็เลิกทำเพลงทำ
ฮะ
ลูกสร้างลูกศิษย์มากี่ปีครับที่อาจารย์ป่วยแล้วก็หยุดทำเรื่องเพลงเลย
ก็ทำมาหลายปีนะตั้งแต่เริ่มศิษย์ศิษย์คนแรกที่แกเอาเข้าวงการเนี่ยคือ
อืม
ใครคะ
ไม้วิรมพรนะ
อ่า
อ่าไม้พี่ไม้ก่อนนะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาทำ ทำเพลงให้คุณให้พี่ก๊อตจักรพันธ์เนี่ยชุดหนึ่งทำ
อืม
ค่ะ
ดนตรีนะฮะชุดหัวแก้วหัวแหวนชุดที่ห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
จากนั้นก็มาทำไอ้อะไรอ่ะ ไอ้เป่าแซกโซโฟนผมจำชื่อแกไม่ได้แล้วก็จนมาเป็นมาอยู่แมงป่องเออต่อก่อนแมงป่องก็เป็นพี่ปีเตอร์
พี่ปีเตอร์อ่า
อ่า
ปีเตอร์โฟร์ตี้ไฟ
ครับ
ค่ะ
ก่อนนั้นก็ทำเอกราชสุวรรณภูมิ
อ่าใช่
โอ้
ชุดกระเป๋าแบนแฟนทิ้ง
ลูกนก
กับนพพงศ์
ลูกนกสุภาพรนพ
อ่าหมู
อ่า
พงศ์
แมม
นพพงศ์
อินเตอร์เนชั่นแนลใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเปิดค่ายเองก็ทำปีเตอร์โฟร์ตี้ไฟใบเตยโปรโมชั่นตอนนั้น
อืม ฮะ
ค่ะ
พอปิดตัวใบเตยก็มาทำ แมงป่อง
โอ
ศรี
แมง
้
ไพรมายุคนั้นไหมคะ
ป่องก็มามาผมแมงป่องใช่มาปีสี่ห้าครับ
ใช่ ครับ
พี่กระต่ายขาวก็มายุคนั้นหรือเปล่าคะ
อันนี้น่าจะคนที่ที่สามพี่ต่ายคนที่สามที่สี่ประมาณนั้น
ยุคนั้นแต่ว่าหลังสุดหลังสามสาม
อืมนะครับ
เป็นศิลปินรุ่นน้องผม
ครับ
รุ่นน้องเหรอคะ
ฮะ
รุ่นน้องรุ่นน้อง
พออาจารย์เริ่มป่วยนะครับ
รุ่นรุ่นเรียกรุ่น
ถ้าย้อนกลับไปนะครับคืออาจารย์วางมือจากการทำงานเลยได้กี่ปีฮะ
ครับ เอ่อน่าจะประมาณปีห้าห้าสอง
ห้าสองนี่คือเริ่มเริ่มไม่ทำแล้ว
ครับทำให้ผมอยู่ชุดหนึ่งกับพี่กระต่ายคนละชุดเนาะชุดไอ้กำไลทองตอนนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ทำชุดหลัก
ก็คือเป็นอัลบั้มชุด
อ๋อ
หัวใจ
ล่าสุดที่ทำให้
ครับอืม
ล่าสุดใช่ครับ
อะไรใต้ร่มพระ
นะครับ
ของ
บารมีอะไรสักอย่าง
ของผมคือชุดอกหักก็คุ้ม
อืม
น่าชุด
อ๋อ
อกหัก
นั้นใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วณตอนนั้นตอนที่ทำให้อัลบั้มล่าสุดอันนั้นอะอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติดีนะครับอย่างมากก็เอ่ออาจจะผอมลงนิดนึง
อืม
เอ่อช่วงนั้นจะผอมหน่อยหนึ่งผอมแล้วจะคล้ำ
ครับมีมีมีสู้ไปชักคล้ำ
สู้ไปสู้ไปก็ไม่ถึงออกอาการมากแต่ว่าผมก็ว่าเสร็จงานนี้ก็จะไปเยี่ยมท่านเหมือนกันเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเพิ่งรู้จักศรีไพรแล้วเห็นในรูป
แสดงว่าศรีไพรเนี่ยไปเยี่ยมเป็น
ผล
เป็นลูกศิษย์ล่าสุดที่ไปเยี่ยมและเห็นอาการของอาจารย์
ใช่ครับ
ก็ไปตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลครั้งแรก
ค่ะ
ฮะ
พี่ฝนก็โทรมาททีแรกนั้นคือต้องบอกว่า อยู่ที่โรงพยาบาลท่ามะกาตอนนั้นคือเบาหวานมันกินที่เท้าแกเนาะ
ฮะ
ใช่
เท้าข้างข้างขวาแล้วข้างขวานิ้วก้อย
ค่ะ
นั่นนิ้วก้อยต้องตัดทีแรกแกจะไม่ยอมตัด
โอ
ค่ะ
ผมไป้ถึงโรงพยาบาลบอกอาจารย์ต้องตัดนะ
อืม
ไม่ตัดไม่ได้นะอาจารย์นะแกก็ร้องไห้
มันมันเน่ามันขนาดไหนฮะมันเน่าหรือมัน
คือผู้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะฮะมันจะมีเบาหวานเปียกเบาหวานแห้ง
เรื้อรังขนาดไหน ฮะ
ค่ะ
ของอาจารย์เขาเรียกเหมือนเบาหวานเปียกอ่ะมันต้องตัดต้องคว้านอ่ะพี่ท็อปคือคว้าน
โอ้โห
พอมีแผลไม่ได้เลยแผลปุ๊บ
หนองมันใช
ใช่จะ
่
เออ
หายากจะหายาก
ค่ะ
แกไม่ระวัง
เบาหวานครับ
ฮะไม่ระวังก็ที่ไอ้ทำร้านอาหารนี่แหละพี่
ครับ
อ่า
ต่ายแล้ว ไปขนไปขึ้นรถขนดินกับเขา
อืม
บอกอาจารย์จะขึ้นไปทำไมจ้างเขาแล้วอยากไปเห็นที่นี่ไอ้นิ้วเท้านิ้วก้อยมันไปเกี่ยวกับเหล็ก
อืม เออ
อ๋
ก็เลยเป็น
เป็น
อ
อ๋อ
แผลเป็นแผล
แผลพอเป็นแผลตอนนั้นก็มีอาการไตเข้ามาแล้วขาแก
ฮะ
ค่ะ
เริ่มชา
อืม
ผมไปถึงนี่คือแกนอนมากนะต้องจับแกพลิก
อืม
โอ้โห
น้ำหนักตอนนี้น่าจะ น้ำหนักน่าจะผมว่าน่าจะเกือบร้อยอ่ะ
นี่คือ
ที่ผมไปเยี่ยมอันนี้คือคือเข้าเข้าโรงพยาบาลครั้งครั้งแรก
นี่รัก
ครั้งแรก
ครับครั้งแรกไอ้ครั้งที่สอง
อืมนะฮะอันนี้กี่กี่ปีแล้วฮะ
อ่า ประมาณปีเดียว
ปีเดียวเอง
ปีเดียวปีที่
โอ้นี่
อ๋อ
แล้ว
นี่นี่ก็นี่ก็เริ่มบวมแล้วนะ
เริ่มบวมแล้วเออ
เริ่มบวมครับ
ค่ะ
ล่าสุดที่ไปเยี่ยมมาวันอาทิตย์นี่เห็นบอกว่าท้องอาจารย์เนี่ยใหญ่มาก
ผมใหญ่มากเป็นเป็นภาพที่ผมผมผมไม่กล้าให้ให้ให้แฟนๆดู
ตกใจเลยใช่ไหมฮะ ร้อยกว่าโลเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าคำนวณจากสายตา
นะครับ น่าจะร้อยกว่าได้ได้ร้อยได้ร้อยได้
นะครับ
อืม
บวม
อาการวันนี้ก็คือตอนนี้
ต้องเจาะคอครับ
ต้องเจาะคอเพื่อที่จะเอาน้ำออก
ต้องเจาะคอ ครับเพราะว่าร่างกายแกซีดมาก ครับ
อืม
ผลจ๋าเขารายงานมาว่าต้องเจาะคอแล้ว
คือรับประทานอาหารตามปกติไม่ได้
อ่ะได้อยู่ครับยังได้อยู่แต่เป็นจืดๆเป็นพวกไอ้ข้าวต้มอะไรเงี้ย
ได้ไหม
ครับอ่าฮะกำลังใจของอาจารย์จรัญตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมต้องบอกว่า กำลังใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมก็บอกอาจารย์อาจารย์ต้องให้ให้กำลังใจตัวเองนะ
อืม
ครั้นจะบอกลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนแกก็บอกว่าไม่เป็นไรศรีไพรเกรงใจเขา
อืม
อืม
เกรงใจเขาก็ยังต่อสายคุยกับพี่กระต่ายอยู่พี่ต่ายผมเพิ่งไปเยี่ยมอาจารย์นะมีเวลาไปนะพี่นะไปดูกันนะ
ฮะ อืม
อืม
ก็ฝากผ่าน แฟนๆรายการสปริงนิว
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาก็
ไปเยี่ยมมั่งไปเยี่ยมบ้างถ้าได้ผ่าน
ไปเยี่ยมแกบ้างหรือถ้าไม่ไม่มีเวลาก็โทรโทรศัพท์ไปได้เหมือนเดิมเบอร์แกเบอร์เดิม
ครับ
เห็นบอกเออพี่กระต่ายขาวบอกว่าเคยคิดจะจัดคอนเสิร์ตหารายได้ให้
อืม
อืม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 
แกด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้อาจารย์แกเป็นคนขี้เกรงใจพูดตรงๆเลยว่าก็เลยบอกไม่ต้องทั้งๆจริงๆเอาเวทีผมก็ได้เครื่องเสียงเวทีผมผมมี
ครับ อืม
มีอยู่แล้วนะ
รถมีเสียงมีอยู่แล้ว
ครับ
เออ
ก็เคยคุยว่าจริงๆตอนแรกอาจารย์ก็จะจัดนะก็จะโอเคนะ
หลายภาคส่วนมีนักจัด
ค่ะ
ใช่
รายการแถวภาคตะวันตกอะพี่แถว
ครับ
อืม
เพชรบุรีเมืองกาญ
อ่าเมืองกาญ
ครับ
แถวนั้น
อะไรเงี้ยอืม
ค่ะ
ก็
ก็เอากันดีไหมยังไงก็สรุปก็คือ
ไม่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 ได้จัด
อาจารย์แกบอกว่าไม่เป็นไรเราเกรงใจ
ขี้เกรงใจ ขี้เกรงใจ
ก็เลยนั่นไป
อืม
ไม่อยากให้เดือดร้อนไม่อยากลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็ทุกคนไม่อยากให้เดือดร้อนเป็นคนอย่างนี้
ครับ
อืม
แกเป็นคนนี้นานแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วณตอนนี้เนี่ยพอทราบไหมคะว่ารายได้ที่จะมารักษาอาจารย์เนี่ยมาจากไหนเพราะว่าอาจารย์ไปเปิดร้านอาหาร
ครับ
เออ
พออาจารย์ป่วยปุ๊บก็ไม่มีคนทำ
ครับ
ครับ
คนจ๋าเองก็ต้องดูแลอาจารย์
ใช่ใช่
อืมใช่จะไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้ก็คงจะไปลำบากเนอะ
โอ้ถ้าไม่ได้ผลจ๋านี่เสร็จเลย ครับผม
อ่าใช่
เออนะครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ไม่มีรายได้อะไรเลย
ครับ
ฮะ
ตอนนี้นะครับ
อืม
ก็คงต้องใช้ของเก่าอยู่ ครับ
อืม
แต่ก็ล่อยหลอไปเยอะอะไรเงี้ยนะฮะแต่ข้อดีอย่างคืออาจารย์เขาก็เป็นคนไม่ไม่
ฮะ
สมถะ
ไม่เล่นการพนันแล้วก็ไม่
อ่าแล้วก็สมถะเป็นแบบ
มีอะไรก็จะซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์จะเก็บไว้บ้างอะไรบ้างฮะ
ง่ายๆ
อืม
อืม
เป็นแบบนั้นไหม
นะครับ ก็เอามาสำหรับการดูแลตัวเองในช่วงนี้
ครับ
นะครับสิ่งที่ห่วงที่สุดตอนนี้สำหรับสองท่านเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของของอาการล่าสุด
อาการครับ
นะที่ตอนนี้คือคุณศรีไพรไปดูแล้วคิดว่ามันหนักพอสมควร
หนัก ผมว่าหนักนะตั้งแต่ผมอยู่กับอาจารย์จรัญมา
ใช่ครับ
หนักกว่าครั้งที่แล้วครับ
ครับ
อืม
อยากให้ถ้ามีเวลาไปเยี่ยม ไปเยี่ยมช่วงที่ท่านยังยังพูดคุยกับพวกเราได้อยู่
เพราะว่ากำลังใจตอนนี้เห็นบอกว่าบอกอย่างที่บอกนะสำคัญ
สำคัญครับสำคัญ
ถดถอยไป
ที่สุดเลย
ครับ
ค่ะมีการส่งข่าวไปถึงลูกศิษย์ของอาจารย์คนไหนบ้างหรือยังคะของพี่กระต่ายขาว
นะ
น่าจะยังครับผมเอ่อน่า
มีส่ง
อืม
จะยังเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกอาจารย์ขี้เกรงใจและผมก็ยังไม่ได้เอ่อไปเจอแกๆล่าสุดเลยเมื่อครั้ง
อืม
ค่ะ
แรกก็ยังไปเยี่ยมกันแต่
ครับ
ฮะ
ครั้งนี้ผมคิดว่าเป็นคงไม่เยอะ
อืม
แต่ว่าสีภัยเพิ่งให้เห็นรูปก็เลยว่าโอ้โห
เอารูปให้ดูโอ้โหต้อง
มาว่า
ยังไงผมต้องไป
บอกว่า
แล้วสีตัวศรีไพรเองไปเห็นสภาพอาจารย์นะตอนนี้
สาร
ครับ
นอกเหนือจากส่งข่าวหาพี่กระต่ายขาวแล้วมีส่งข่าวหา
มี
พี่ๆหรือว่าน้อง
อาจารย์นิรันดร์ครับนิรันดร์โกศยการนนท์พี่อีทเสริมเวช
ฮะ
ๆค่ะ
แล้วก็น้องไม้บ่นเมือง
อืม
ที่ใกล้ๆเพราะบางที
อ่า
ศิลปินรุ่นพี่ผมก็ไม่มีเบอร์เขาบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ค่อยได้นั่น
อืม
บางทีเราก็ไม่กล้าโพสต์ลง เฟซบุ๊ก
ฮะ
ครับไม่กล้าโพสต์รูปภาพอะไรลงไปแต่คิดว่าวันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับผมต้องขอโทษพี่ๆทุกๆคนนะฮะ
อืม
ครับ
ไม่ได้มีเหตุปิดบังเรื่องราวของอาจารย์
อืม
เพียงแต่ว่า บางทีผมก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้
อืม
ดีเท่าไหร่แต่ก็ได้ทางทางพี่ท็อปทางพี่น้อยทางครอบครัวสปริงนิวให้มาพูด
ครับ
ได้ช่วยกระจายข่าว
คุยก็ ถือว่าเป็นอีกช่องทางนึง
อืมนะครับเพราะ
ครับ
ก็ชัดเจน
บางทีเราเรารู้แต่บางทีแบบว่าถ้าลูกศิษย์มาบอกกล่าวแบบนี้ก็จะทำให้
ด้วยตัวเอง
ครับ
อ่าแฟนๆจะได้ทราบข่าวด้วยแล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ก็เยอะ
เพราะแกก็ แกก็ย้ำเกรงใจเขาที่ไปอะไรเงี้ยเราก็มันจำเป็นแล้วล่ะอาจารย์มันต้องให้พี่
อืม
อืม
น้องเรารับรู้ว่าโอเค เพราะว่าคุณงามความดีที่อาจารย์เคยช่วยสังคมเอาไว้ก็เยอะนะครับเอาไว้ก็เยอะเหมือนกันก็
อืม
ดูดูกัน
ครับ
เนาะพี่น้อยนะ
อืม
ค่ะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ
ครับผมใช่
ครับยังไงก็ต้องส่งข่าวอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าหลายคนที่เป็นแฟนของอาจารย์นะครับติดตามผลงานในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นนักปั้นศิลปินดังๆหลายหลายคนเนี่ยนะครับก็คงอยากจะทราบว่าตอนนี้อาการของอาอาการล่าสุดของอาจารย์จรัญเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ได้ครับด้วยความยินดีครับพี่ด้วยความยินดี ครับ
ไปพูดถึงงานส่วนตัวกันนิดหนึ่งนะครับเห็น
ค่ะ
ครับผม
บอกคุณศรีไพรตัวนี้ไปขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์แล้ว
อ๋อแค่แค่คุมร้องพี่ท็อปทำหน้าที่คุมร้องถ้า
คุณร้องเหรอฮะ
ค่ะอะไรยังไงคะ
โปรดิวเซอร์มันต้อง คำว่าโปรดิวเซอร์นี่มันต้องรู้อะไรเยอะมากเลยนะทั้ง
คุณร้องให้ใครคะ
ฮะ
ดนตรีทั้งอะไรคุมร้องให้นักร้องไอ้กุ้งชัดชัยขี้เหล็กสีครับนี่เขาเขาก็เคยมาที่นี่นี่
อ๋อ
อ่าใช่ใช่น้องกุ้ง
ค่ะ
ผมถามเขากุ้งสถานีอยู่ตรงไหนคือถ้าผมบอกผมบอกไม่ถูกหรอกพี่แต่ว่าพามาได้
อ๋อ
อ่า
ถ้ากุ้งทำอะไรอยู่ผมกำลังทำข้าวงั้นทำข้าวต่อไปเดี๋ยวพี่มาเอง
อ
อ๋อ๋
อนะคะ
ไปคุมร้อง
อยู่
แล้วงาน
เขา
คนละจุดอยู่ไกลกัน
แล้วงานเพลงส่วนตัวคะของตัวเองมี
เออ
ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมงานใหม่พี่น้อยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ากำลังให้เขาเจรจากับ
แฟนๆบ่นกันมา ค่ะ
สังกัดค่ายใหม่อยู่ครับว่า
ค่ะ
อืม
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้คำตอบยังไงคือจะเอาไม่เอายังไงอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อ่า
ก็อดใจรอหน่อย
มันอยู่ยากขึ้นมาในวงการลูกทุ่งปัจจุบันนี้เห็นบอกนักร้องรุ่นรุ่นแบบนี้นะ
ยากเหมือนกันนะ
รุ่นกลางๆเนี่ย
ครับ
หายไปเลิกร้องเพลงค่ายไม่มี
อ่าฮะ
อ่า
บางคนก็ควักกระเป๋าทำเองทำเองก็เจ๊ง
เออ
ครับ
มันอยู่ยากขนาดไหนครับคุณศรีไพร
ผมว่าอยู่ยากเหมือนกันกดดัน มันกดดันเพราะว่าการแข่งขันมันสูงนักร้องใหม่ก็เยอะต้องยอมรับว่านักร้อง
ค่ะ
ครับ
รุ่นใหม่เนี่ยมันเก่งกว่าเราอีกนะ
เยอะมาก ครับผม
อืม
การแสดงเขาเนี่ยผมว่าฮะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นมวยก็คือไอเรามันมวย รุ่นเก่ารุ่นกลางแล้วว่ามัน
อืม
ไอชกมันก็ชกได้อะแต่ว่ามันจะอยู่ยังไงให้มันนะมันตอบยากเหมือนกันที่พี่ต๊อกบอกว่ามันอยู่ยากอยู่ยากอยู่ครับ
อืม อืม
ต้องต้องพัฒนาตัวเอง
เคยคิดจะทำเองไหม
ถ้าจะอยู่ได้ เคยลองมาแล้ว
แล้วเป็นไงบ้าง
เคยลองมาแล้วทำมาสามเพลง
อืม
มันไปไม่ได้หรอกพี่ผมว่ามัน
ยกตัวอย่าง
คือยังไงอะคำว่าไปไม่ได้คือเราสายป่านแล้วก็ไม่มี
อืม
คันเราจะไปวิ่งลงเองด้วยเต็มที่ เม็ดเงินเราก็น้อยเงี้ยมันมัน
อืม
อืม
มันหลายอย่างอะ
ก็เลยตัดสินใจรอค่ายก่อน
นะฮะ รอค่ายดีกว่า
ดีกว่า
ตอนนี้กำลัง
ดีกว่า
นะฮะ
นำเหนอ
อ่าแต่คุณกระต่ายขาวนี่เขาแบบว่าทำเองเลย
ค่ะ อ่า
เอ่ออาจารย์โต้งก็เป็นคนที่ลงทุนให้ส่วนผมก็อาศัย
อืม
ฮะ
กระจายโดยเฉพาะเอ่อการขายซีดี
ฮะ
คือเรามีตลาดหน้าเวทีคือลิเก
อ๋อลิเกใช่ไหม
อาศัยตรงนี้
อืม
ไม่งั้นผมก็แป๊กเหมือนกันแต่นี้อาศัยว่าเอออาศัยกระแสเพลงเก่า
อืม
แล้วก็อาศัยแฟนๆลิเกซึ่งยังรักเราอยู่แล้วก็ชอบผลงานเพลงเก่าเราอยู่
อืม
ผมมีช่องทางได้ข่าวว่า
ครับ อะไรครับ
ทำไมครับ
ลูกทุ่งรักไทยกลับมาแล้วใช่ไหม
ฮะใช่ครับ
อ่าครับ
ค่ะ
ลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบ
ถูก
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องครับ
เดี๋ยวไปยืมพี่ช้างคนละห้าล้าน
เอาไป
ฮะ
อ่ะ
ทำไมครับ
ทำอัลบั้มเพลงกัน
ทำอัลบั้มเออ
ทำอัลบั้มเพลงเลย
เอาละบ้าง
โดยรักไทยโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ อันนี้ลอง
ภูมิใจเสนอ
เรื่องเรื่อง เรื่อง
ปรึกษาผ่านผ่านไม่เฉยนะ
ภูมิใจเสนอ
เรื่อง
อ่า
ไม่ไม่ไม่นั่นนะ
เรื่องเงินห้าล้านเรื่องเล็กแต่
ฮะทำไมฮะ
เออ
ใครใครจะให้
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ
อ่าก็เลยต้องมาเรียกว่าอัปเดตกันหน่อยว่าตอนนี้ชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคุณกระต่ายขาวเนี่ยยังเพิ่งมาออกรายการกับเราแต่คุณศรีไพรเนี่ยหายไปจากจอสื่อไปเลย
ครับ ครับ อือฮึ นานหายไปนานมาก
ไม่มีงานใหม่แต่ยังรับงานอยู่นะครับ
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
ยังรับอยู่รับอยู่
แล้วดู
บอกบอกเขา
ศูนย์ แปด เก้า แปดเก้า
อ่า
เก้า แปด สอง สอง สองเบอร์ตรงของพี่เป้าเอง
เออ
เอ
อ่า
อนะฮะ
ค่ะ
ในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะก่อนที่บอลโลกเขาจะปิดตัวลงนะฮะ
ครับ
อ่า
นำเสนอข่าวข่าวคราวล่าสุดของคุณศรีไพรนะฮะ
ครับ
เออทีมโปรดเขา
บอกโหเชียร์เยอรมันกันออกหน้าออกตามี prop การเชียร์
อ่า
อ่าฮะ
มี
ใส่ชงใส่ชุดถุงเท้า
นู่นนี่ใส่ชงใส่ชุด
ให้เต็มเหนียว
เป็นไง
เออ
คืออย่างนี้พี่ท็อปผมก็บอกว่าผมว่าผมเป็นเป็นคนเดียวที่บ้าแต่งชุดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
เออเออ
ตั้งแต่แมตช์แรกที่เยอรมันลงเตะ
ทำไม ทำไมทำไมคุณจะต้องไปแต่งชุดอะไรให้มันแบบเอออย่างเงี้ย
จัดเต็มขนาดนั้นนะ
คือเรื่องของเรื่องคือว่า
มันไม่อินเหรอ
เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วผมไปคอนเสิร์ต
เออเออเออ
ที่เยอรมัน
อืม
อ่า
แล้วก็แฟนเพลงก็ให้ชุดผมมาหนึ่งชุด
อ่า
ชุดเยอรมันชุดนี้เลยลูกเอาไปใส่ลูก
อืม
ฟุตบอลป่ะชุดฟุตบอล
ชุดชุดบอลใช่ใช่
ฟุตบอลชุดบอลเนี่ยเออ
ไม่ตลกนะไม่ตลกนะ
นักเตะ
จริงจริงจริง
ชุดบอลนักเตะเลย
อ่าชุดชุด
เออ
เราก็ใส่เลยใส่แล้วมัน
ครับ
อืม
หาซื้อเมืองไทยหาซื้อยากของของแท้
อ๋อซื้อยาก
ค่ะ
ครับ
ใส่รองเท้าสตั๊ด แล้วก็เชียร์ตั้งแต่แมตช์แรก
โอ้ ฮะ
อ่า
แล้วก็ไม่คิดว่าจนจะเจอแมตช์สุดท้าย
ฮะ
เออ
แมตช์ที่หนักใจที่สุดคือแมตช์ที่ เตะกับบราซิลเจ้าภาพ
เออ
อืม
ผมยังบอกว่าถ้าถ้าตอนนั้นนำไปหกห้าศูนย์ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเจ้าภาพไม่เป่าจุดโทษให้เยอรมัน หกถึงเจ็ด ลูกหรือไม่ต่อเวลาสามสิบสี่นาทีเยอรมันไม่มีทางแพ้
อืม
ถ้าเป่าจุดโทษ หกถึงเจ็ด ลูกนี่แพ้ได้
ฮะ
เข้าใจไหม
นะ
เป่าเป่าเยอะไปไหมคะ
คือถ้าโกงช่วยกันนะ
เออโกง
เยอะเลยนะ
เป่าเยอะไปไหมคะ
เออโกงโกง
นี่เราจะคุยเรื่องบอลใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะหน่อยนึงหน่อย
อ่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่งว่า
นึง
เออ
ชอบทีมไหน
แฟนๆก็บอกว่าคุณจัดเต็มมากเรื่อง
เราก็เชียร์สนุกสนานครับพี่
อ่าอ่า
เสื้อผ้า
ครับ
สนุกสนาน
นะคะ
นะแต่วันนี้ก็แล้วก็สมใจปรารถนากันแหละ
สมใจนึกบางลำพูเลยทีเดียว
ทีเดียวเชียวนะฮะอ่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยที่วัน
ครับ
ครับผม
นี้ให้เกียรติมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการป่วยของอาจารย์จรัญสารีวงศ์
ครับ ด้วยความยินดีครับ
และถ้ามีอะไรคืบหน้าแจ้งข่าวกับข่าวลูกทุ่ง
ได้ครับถ้าผมมาไม่ได้ผมก็จะโทรศัพท์มาเล่าให้พี่ๆฟัง
ได้ครับผม
ค่ะ
เนาะ
วันนี้ขอบคุณคุณศรีไพร สารีวงษ์และคุณกระต่ายขาวดาวรุ่งครับขอบคุณคร
ครับ ครับผมขอบคุณ
ด้วยความยินดี
ขอบพระคุณค่
ับ
ครับด้วยความยินดี
ะ
ครับสวัสดี
ครับพี่ขอบคุณครับ
สักครู่หนึ่งติดตามรายการข่าวหุ้นกันต่อนะครับวันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งสดแบบนี้แล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเรามีเรื่องราวข่าวคราวความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำนะครับโปรดิวเซอร์ใหญ่จะมาที่นี่ครับพร้อมทั้งจะมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำงานในซีซั่นที่สองนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษมากขึ้นเขาบอกว่าจะเป็นแบบเรียลิตี้ด้วยติดตามได้ที่นี่สดครับ
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาวันนี้ลำลากันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ